อย่าเพิ่งโพสต์ถ้ายังไม่ได้ตั้งค่าตัวนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาตั้งค่าเริ่มต้น ก่อนที่เราจะไปโพสต์สิ่งต่างๆลงบน Facebook อย่างเช่นก่อนที่เราจะโพสต์รูปภาพหรือว่าวิดีโอ หรืออะไรก็ตามนะคะ แม้กระทั่งการแชร์แบบนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำแบบนั้นได้ เราต้องมาตั้งค่าตัวนี้กันก่อน อันดับแรกค่ะให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นเนี่ยเรามาที่ขีด3ขีดด้านล่างขวามือนะคะ กดแตะไปหนึ่งที่ และทีนี้ให้เราทำการเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นจนสุดนะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้เรากดแตะไปหนึ่งที พอเรากดแตะแล้วให้เราเลือกคำว่าการตั้งค่าตัวนี้ค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมหาคำว่าเครื่องมือและแหล่งข้อมูล เครื่องมือและแหล่งข้อมูล ถ้าเจอแล้วให้เรามาเลือกหัวข้อย่อยของเขา คือการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายเริ่มต้น ให้เรากดแตะไปหนึ่งที จากนั้นเขาจะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด3หัวข้อนะคะ ว่าเราต้องการเลือกกลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นเป็นอะไร ตัวแรกจะเป็นสาธารณะ ตัวที่2เป็นเพื่อน และตัวที่3ก็คือกำหนดเอง เดี๋ยวน้ำจะขออธิบายกันก่อน สาธารณะหมายถึงว่าเวลาที่เราโพสต์ไป ทุกคนจะมองเห็นทุกสิ่งที่เราโพสต์ แต่ถ้าเราเลือกคำว่าเพื่อน เวลาที่เราโพสต์ไป เพื่อนที่เป็นเพื่อนกับเราในเฟซเท่านั้น ถึงจะเห็นสิ่งที่เราโพสต์ได้ แต่ถ้าเราเลือกคำว่า กำหนดเอง ตัวนี้หมายถึงว่าคนที่เราเลือกให้บุคคลใดก็ตามที่เห็นเนี่ย คนคนนั้นที่เราเลือกจะเป็นคนเห็นโพสต์นี้เท่านั้น คนอื่นๆสาธารณะเพื่อนเนี่ยจะไม่สามารถเห็นได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะว่าต้องการจะเลือกตัวไหน แต่น้ำขอแนะนำให้เลือกเป็นสาธารณะนะ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าถัดไป และจากนั้นให้เรากดคำว่ายืนยัน และกดเรียบร้อย โอเคค่ะ จากนั้นกดย้อนกลับ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราโพสต์ลง Facebook ก็โพสต์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ